ครับพี่น้องลงรถมาแล้วครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องบขส3นะครับจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ อันนี้เราบัดนี้ แล้วก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยครับพี่น้อง ว่าสิไปหาหยังกินกันเด้พี่น้องพู้นงานครับ เป็นงานของททท.นะครับ กกท.หรือเปล่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย งานฟรีนะครับวันนี้นะพี่น้อง มาบ่ถึกนะครับพี่น้องปักหมุดมาเลยครับบขส3นะครับ ขอนแก่นครับพี่น้อง ก็คือเป็นอเมซอน มอง หากินบ่ยากครับพี่น้องมี คิดหยังบ่ออกเขา มีอเมซอนมีเซเว่นพร้อมอยู่ ในพื้นที่ของบขสนะครับ ไปเฮาเดี๋ยวพาพี่น้อง ย่างไปเบิ่ง บริเวณหน้างานว่าเป็นจั่งใด เป็นไงครับพี่ก๊อต วันนี้งานแรก และ <laughs> ยกของไกลด้วยนะประเด็นนะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ถามว่าไกลไหมก็พอสมควรครับพี่น้องตอนนี้รถลังต้องมาถามเบิ่งว่ารถลังสิจอดไสซะเด้เพราะรถมันเข้าไปบ่ได้ อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราเด้อครับพี่น้องเด้อไปพี่น้องให้พาไปเบิ่งหน้างานว่าเป็นจั่งใดจั่งใด <coughs> นะครับงานเพิ่นจัดมาได้ประมาณ วันนี้เป็นวันที่3น่าจะวันที่3นะครับเพราะว่า ก่อนหน้าเฮานี่มื้อแรกนะครับเป็นทีมงานประถมบันเทิงศิลป์นะครับมื้อคืนก็เป็นหมอลำใจเกินร้อยนะครับของพี่บอยศิริชัย นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อของเฮาครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้ออื่นนะครับฝากพี่น้องมาเป็นกำลังใจ นะครับกับทีมงานอีสานนครศิลป์แล้วก็วันนี้นะครับเป็น วันเปิดฤดูกาลของทีมงานอีสานนครศิลป์ก็ฝากพี่น้องมา ไปเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับพี่น้องแล้วก็สิได้ปิด ให้ได้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ นะครับ มาครับบ่ นี่ งานเสน่ห์อีสานม่วนซื่นนะครับจัดโดยกกท.นะเป็นบ่จัดโดย โอ้ยททท.นะครับท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยททท.
พี่น้องเขาไปเบิ่ง โอ้บรรยากาศจัดงานแบบ อีสานอีสานเลย ครับ อันใดครับ เอาผมคือสิใส่ฮอดบัดนี้
โอ้ยเจ้าสูงกว่าข่อยเนาะ
โอเค เอ้ยโอเคครับ โอเคครับ ไปเบิ่งครับนะ งานเริ่ม 2 ทุ่มนะ ฮอดตี 2โดยประมาณนะครับ ส่วนเวทีกลาง นะครับ งานเสน่ห์อีสานม่วนซื่นนะ นี่โอ้ ตอนขึ้นเป็นตางามครับเพราะมีไฟประดับแสงสี นะครับ โอ้ยรถขนก็บ่ไกลปานใด มาโดยแล้วพ่อ บ่มีหยัง เอา บ่ได้ว่าหยังอยู่ โอ้ยอันนี้ก็ฟ้าวตอบแท้ โอ้คือได้ ด้านก่อนหมู่แล้วทั้งพุ่นก็ได้ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟกลางของงานนะครับพี่น้อง โอ้นี่ พระเอกเข้า ไฟ เดี๋ยวนั่นอ๋อ พระเอกนนท์ นี่เป็นครัวนะครับสวัสดีครับ เขาเอาดังๆเอาว่าเป็นหยังดอกเขาเอาดังๆเอา <laughs> โอ้ ครับมาหอดแล้วพี่น้องคุณ โอ้ เวทีคือหันหน้าใส่กันคือแถวน้องบัดเลย ครับพี่น้อง นี่คือพื้นที่ของข้างหลังเวที นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ผมกสิว่า
เราว่า ที่เราได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้
พยายามสิออกเสียงดังๆนะครับพี่น้องให้มันแบบกลบเสียง
อยากออกเดินทาง
เพลงนะครับ
ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ
รถคอสตูมทั้งสองคันนะครับ อยากจืดในจังหน่อยนะครับพี่น้องสถานที่แต่กว้างขวางครับ คุณนะ เวทีคือหันหน้าใส่กันเลยครับพี่น้องอันนั้นเป็นเวทีของงานนะครับเสน่ห์
ขอนแก่น
อีสานม่วนซื่นครับ
ยังมีความสุข ธรรมชาติที่น่าหวงแหน
คุณมาดู มันเป็นยังไงแม่คือได้ญาติรถนักดนตรีขึ้นมานำกันจังซี่ มันเป็นยังไงซั่นเด้
โอ้ยหีกล้วยแม่มึง
<laughs> ฮะ ก็ได้ขึ้นเป็นในรถนักดนตรีซั่นเด้จังซี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาดูไม่รู้มาดีครับ
โอ้ คือจังหัวแต่งานแรกคือได้สอบเร็วแถวพัดลมก็ได้
ก็เลยซ่อมครับเอามาใส่รถมาบัดนี้
อ๋อ
เปิดประตูออกมันเป็นจังซี่เลย
<laughs> โอ้ นะครับ
ไปด้วยกัน
ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่โดม
นี่ครับบริเวณงานประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นรถ เครื่องเสียงนะครับรถลำโพง นะครับพี่น้อง อิหยัง
ใต้เวทีเขาไปนอนได้แล้วบ่
บ่ฮู้
โอ้ย
คือกันไอ้หิวข้าวซะนี่
ย่างจนวิน
มื้อนี้หากินบ่ยากครับพี่น้องเอะอะหยังเข้าบขสเลยครับ ง่ายดี บ่ปานใด ที่โยโย่ที่เว้าดังๆนี่ย้อนหยังย่านเสียงมันเข้าซะเนี่ยโอ้นี่ขวดนะครับ รถลังเข้ามาแล้วนะครับถามว่าไกลบ่บ่ไกลปานใดครับตอนแรกนึกว่าสิจอดทางพุ้น นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนมาแล้วบ่ได้จอดไกลปานใด ไปเฮา นี่แหละครับคลิปนี้มาฮอดแล้วครับ
ตอนนี้เดี๋ยวผมไป
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหาหยังกินก่อนนะรู้สึกว่าหิวแล้วตอนนี้นะครับฝากพี่น้อง มา เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮานำกันแล้วกันครับสำหรับคืนนี้ครับบขส3นะครับบขส3ตำบลเมืองเก่า นะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงคืนนี้นะครับ2 ทุ่มถึงตี 2นะครับโดยประมาณโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เอาพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ หาหยังกินก่อนซะดิ หิวแล้วโอเคครับสวัสดีครับ